สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาเก็บลูก ตระกูลเบอร์รี่ลูก หินแบ่จ้ะพี่น้อง คุณนะเบิ่งเขาเจ้าปลูก เป็นแถวจ้ะพี่น้อง ลูกแดงๆเนี่ยคือสุกแล้วจ้ะพี่น้องเนาะเก็บเอา นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เต็มเลยจ้ะพี่น้องดกดกจ้ะ นี่จ้ะ
Du kan godt se, det er blevet mindre, end det var før. Men det kan se, der er mange på.
I de første dage, der plukker jeg bare nærmest en gnist, og så havde det
Ja.
Ja, så det der.
นี่จ้ะพี่น้อง บางลูกก็ยังไม่สุก
อะไรนะลูก
บางลูกก็ยังไม่สุก
เนี่ย เราอิ่มไปในตัวเลยนะของป้าพอแล้วของสาวก็
กินเลยว่าหมากเลยไม่หวาน
หวานใช่ Og jeg har lavet det hele
นี่จ้ะพี่น้อง ได้ทั้งหมด สองกระบะ สองกระบะจ้ะพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้พามาเก็บ ลูกหินแบ่มากับยายอีทจ้ะ พี่น้องมันก็ ยังบ่ค่อยสุกดีปานใดจ้ะพี่น้อง ไปหายายอีทกัน แต่หวานจ้ะพี่น้องหวานค่ะ หวานจ้ะ คนมาเก็บเยอะ ฝนตกขนาดฝนตกนะเขาทำโรงอันนี้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะต้องคอยเปิดดูนะ มันก็ยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ นี่พี่น้องชิม ชิมให้เบิ่งจ้ะ พี่น้อง แดงจนต้นแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้สุกแล้วเนี่ย สุกแล้วลูกสีแดงหวานจ้ะพี่น้อง ต้องหาได้ดีคอยหาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ลูกนึง ลูกเขาจะหวานมากถ้าสุกแล้วอ่ะ กิโลละเกือบ500 บาทเลยนะจ๊ะเนี่ย กิโลละ95โครนจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บลูก บอมแบสีดำๆพูนอยู่ลวก ไปเบิ่งจ้ะ เบิ่งจะให้เบิ่งเขาเจ้าปลูกเป็นแถว ปลูกในโรงอันนี้พี่น้อง ฝนตกก็บ่เปียกจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดดีดีจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าสิมีทุกปีเด้อจ้ะ ช่วงหน้าร้อนนี่จ้ะ ลูกแดงๆนี่จ้ะพี่น้อง เอา โอ้ย แห้งขี้ตม พี่น้องลูกใหญ่ๆได้อยู่แถวนี้ นี่จ้ะสิจ้ะ ใหญ่ๆนี่ นี่พาเก็บหน่วยใหญ่ๆนี่จ้ะพี่น้อง ต้องเอาไปล้างดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแมงวันมันมาตอม แมงวัน แบบนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง